จากกรีน หลุม 5 นะครับ มองไกลๆก็จะเห็นสะพาน ขาวทาชมพู สะพานรถไฟสวยงามนี่เราก็ วิ่งลงไปที่หลุม 6 ครับ Course C สนุกดี หลุม 6 พา 4 ครับ
เนี่ยอุกเห็นเนอ
โอ้โห ดูหญ้าดิ แทบจะบังครับ
นี่มาถึงหลุม6แล้วนะคะ พา4ค่ะ
โอ้โห อันนี้เอาหญ้าไว้มาทำหลอกๆมั้ง ดูให้บังตาหน่อย
ระยะ 364นะเจ้า
ถ้าใครตีท็อปโดนทำโทษ
เข้าไปเลย
เข้าไปเลยซุก
ให้เล็งไปพุ่มหญ้าเหลืองๆก่อนนะเจ้า
ต้องตีลอยเท่านั้น
ทุ่งหญ้าเหลืองๆนะครับ
เจ้าพ่อแฟร์เวย์มันจะ slope ซ้าย
โอ้เยี่ยม
โอ้ ไปตัวหานี้ก็หน่อยเนอะ
น่าจะอยู่นะ
อันนี้จะติดต้นไม้หน่อยนะเจ้า
ขวาตี
ต้องเคาะออกไป
โอเคครับ
ระยะ110หลาแต่เป็นทงหน้านะเจ้า
110 หลาครับ
เจ้า จากชิปจากต้นไม้มา อันนี้ทางลงนะเจ้า
ซ้ายเนาะ
มันจะเป็นลอนเจ้าขวาเจ้า
ขวา
วงกิบหนึ่ง มันเป็นสองระดับเจ้า โอ้
ใช่
มันคง
ถ่ายโปรกัน
อะไรของเติม
เซตผ่า
จบขวาในบนละ
เอ้ย
เลี้ยวลงเบา
อืม
จบหลุม6ออก6พอดีครับ นี่ฮะกรีนหลุม6ครับ มองไปรอบๆนะครับเพื่อนๆเรากลับไปที่มองแฟร์เวย์ทางนู้นครับ สวยงาม ที่หลุม7จะยืนขึ้นไปทางนู้นฮะ เดินขึ้นไปข้างบนครับ สนามกอล์ฟกัซซันขุนตานครับสนุกมาก ก็คือ ออกแต่เช้าอ่ะ สัก 8-9 โมงเนี่ยตอนนี้ก็ กี่โมงแล้วนะคะตอนเนี้ย
ประมาณบ่าย 2 กว่าแล้วมั้ง
บ่าย 2กว่าครับ ไปทานนิดนึง คือเล่น เล่นก็ให้สนุกไปเลยทั้งวัน บ่าย 2:59 นาทีฮะ
โอ้โห
บ่าย 3แล้วกันนะครับ